เพทันตามรติจามริสุจามริสเร นาเทวหังมริ เอวเมวิโตตังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุขันโตปนรโสจะมาริโชติโม จะ ตนเสียเดสเนจังวนตาปจายโนจัตตารโอ อาราคันตุสัมปเทวตาธรรมพุทธา
แต่ทีนี้พอดีตอนกลางคืนแกมีอาการแน่นหน้าอก
อืม
แกก็เลยพากัน
กลับมานี่
นั่งรถส่วนตัวกลับมาบ้านค่ะประสานอสมที่บ้านค่ะ
อืม อืมตรวจให้
มาถึงก็เข้าเข้าบ้านกักตัวแล้วก็ช่วงบ่าย ไปโรงพยาบาลค่ะ
อืมโรงพยาบาล
ไปตรวจที่โรงพยาบาล
ให้กับทัน
ค่ะ
อืมแล้วก็ บ่ายใช่ไหมไปตรวจ
ค่ะช่วงบ่ายค่ะ
ช่วงบ่ายแล้วก็ผลออกตอนไหน
ผลออกวันที่เก้าค่ะ
อืมวันที่ไปตรวจคือวันที่แปด
ที่เจ็ดค่ะช่วงบ่ายวันที่เจ็ด
วันที่เจ็ด อ๋อบ่ายวันที่เจ็ดมามาถึงวันที่เจ็ดเนี่ยแล้วก็บ่ายก็ไปตรวจ
มาถึงค่ะ มาถึงประมาณสิบโมงกว่าค่ะ
อืมแล้วบ่ายก็ไปตรวจ ผลออกวันที่เก้า
ค่ะ
ก็ติด โรงพยาบาลก็รับตัวส่งมา
รับตัวไป
ส่งมาสีเกต
ไปส่งลงไม่ส่งตอนแรกส่งโรงพยาบาลสนามที่ไปขุขันธ์ค่ะแล้วก็อาการหนักก็ส่งมาสีเกษ
อืม อืมอืม สุขันเป็นโรงพยาบาลสนามเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อาการหนักก็เลยส่งมานี่มานี่อันเสียชีวิตเมื่อไหร่
เมื่อเช้าค่ะเก้าโมงกว่า
อืม